Fortuner อีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนตามหาแน่นอนคือ สองจุดสี่ ออปชั่นใหม่ปี สองพันสิบแปด เบาะไฟฟ้าคู่ดิสเบรกหน้าหลังสีขาวมุก จัดไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วนราชธานี ก็ต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องช่วงนี้เองก็หน้าฝน ขนทัพ PPV มายกทัพขายถือว่าเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วง high season แล้วนะช่วงที่ ขายดีนะครับกับรถครอบครัวรถ PPV ผมเอาหนึ่งรุ่นที่น่าจะขายดีที่สุดตั้งแต่ขาย Fortuner มา วันนี้อยู่กับ Fortuner สองจุดสี่ V ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เป็นบล็อกที่ คนเล่นหากันเยอะนะครับโดยเฉพาะเป็นสีขาวมุก แล้วก็ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์ห้าหมื่นกว่ากิโลนะครับฟังก์ชันออปชันที่ตามหานะครับไม่จะเป็นตัวที่เพิ่มเติมมาแหละเพิ่มเติมเข้ามาก็คือระบบเบรกเป็นดิสสี่ล้อแล้ว นะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่ PPV ใช้กันแต่เพียงแต่ว่าตัวก่อนๆมันจะเป็นดรัมเบรกไงแล้วตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าให้คู่หน้ามา แล้วก็ไมล์ห้าหมื่นกิโลได้สีขาวมุกด้วยมา confirm สภาพ กันอีกสักนิดนึงนะครับว่ารถสภาพเป็นยังไงนะสำหรับมือสองคันนี้ นะครับหลายคนอาจจะไปเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แต่รุ่นนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่แต่ราคาค่อนข้างที่จะปรับลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะเลยเพราะสมมติว่าสมมติว่าถ้าเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับสีขาวมุกตัวนี้ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด ที่เป็นฟังก์ชันตัวนี้แล้วนะ ผมขายไปประมาณคันละล้านห้าหมื่น นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับแน่นอนโอเคเรายอมรับว่ารุ่นใหม่มันปรับตัวมันมันเปิดตัวนะครับรุ่นเก่าก็ต้องปรับตัวลงคันนี้เอาไป เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ save ไปประมาณสักเกือบสัก ห้าแสน นะครับ save ไปประมาณเกือบ ห้าแสน ที่ที่ประหยัดไปนะนะครับประมาณนี้ ดู ห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับรถมือสองก็ เราจะพูดถึงสภาพซะส่วนใหญ่นะครับฟังก์ชันออปชันก็เป็นแค่ส่วนเสริม เราการันตีให้กับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับไม่ต้องเดินทางมาดูรถก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ Fortuner สองจุดสี่ สวยๆได้ นะครับ สภาพอย่างที่เห็นแน่นอนว่า เอกลักษณ์ signature แล้วก็โดยเฉพาะ สองจุดสี่ เนี่ยไม่ให้เสียชื่อ นะครับเป็น signature เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านเราอยู่แล้ว นะครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องคัดรถที่สวยแบบไม่ต้องวัดดวงนะครับนี่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไป นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าถ้าภาษารถ Fortuner เขาเรียกสิบเจ็ดปลายปี นะครับมาจดสิบแปดนะครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เกียร์อัตโนมัติหก speed ตัวนี้นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ขายดีเพราะว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องของ หนึ่งอ่ะเป็น PPV ที่ใช้ดีใช้ทนคุ้มค่าและก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมัน ผมเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทจากอุบลราชธานีเนี่ยวิ่งไปที่อำเภอเมืองพิษณุโลก เหลือๆนะครับหกร้อยกว่ากิโลน้ำมันเหลือๆเลย เติมพันเดียว ซึ่งผมว่ามีน้อยรุ่นนะที่ พี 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 ที่จะตอบโจทย์ในเรื่อง อัตราการ save น้ำมันเนี่ยเพราะผมลองด้วยตัวเองไงนะที่กล้ามาพูดเนี่ยคือผมวิ่งข้ามเขาน้ำหนาวอ่ะคิดเลยนะครับทั้งทางลาดชันคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขา บล็อกเครื่องนี้ตอบโจทย์ ใช้ได้นะครับส.ศักดา confirm ด้วยตัวเอง นะครับไม่ได้อ่านทฤษฎีมาพอทดสอบด้วยตัวเองเติมด้วยตัวเองจากอุบลนะมีบิลน้ำมันให้ดูด้วยใช่แล้วถึงผมถึงเข้าใจว่าโอเค มันตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของราคาเองและในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็อัตราการกิน การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยคือตอบโจทย์ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นรถบุคคลธรรมดานะครับราคานี้ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีที่ซื้อเงินสดนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวมุกสวยๆเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะครับก็มีแน่นอนรถมือสองมันมีตำหนิอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าคนใหม่จะให้เก็บหรือไม่ให้เก็บแค่นั้นเองพวกรอยขีดข่วนเนี่ยถึงตำหนิเองเนี่ย จริงผมยังไม่ได้ขัดสีนะแต่ถ้าขัดคิดว่ามันน่าจะออกดูดีกว่านี้อยู่แต่ถ้าลูกค้าให้ทำสีเลยก็ก็ได้เหมือนกัน นะครับมีรอยมีตำหนิกันชนหน้าหลังมีรอยขีดข่วนเล็กน้อย แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากทำสีแต่ผมบอกว่า ถ้าผมขายส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำสี ผมจะแต้มขัดสีเอาเว้นแต่ว่าลูกค้าว่าให้เก็บก็ไม่เป็นไรก็เก็บได้ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราไปเก็บมาก่อนถ้าเราไปเก็บมาก่อนมันจะส่งผลต่อการขาย เพราะลูกค้าไม่รู้หรอกว่าตอนที่ตอนที่มาผมมันรอยนิดเดียวแต่ถ้าไปเก็บงานมาปั๊บนี่ คือความคิดมันจะฟุ้งซ่าน ถ้ารถเก็บสีเนี่ยโดยเขาเรียกว่าโดยวิญญูชนคนทั่วไปจะเข้าว่ามันเข้าใจว่ามันชนมา เข้าใจว่ามันชนมันพลิกคว่ำมันมีอุบัติเหตุมาถึงต้องทำสีทั้งที่ข้อเท็จจริงมันมีรอยแค่นี้ เนี่ย นะครับให้กล้องดูใกล้ๆเลยก็ได้ นะครับมีรอยอยู่แค่นี้ ผมก็เลยไม่ทำก่อนก็เลยมาถ่ายก่อนสบายใจกว่านะครับลูกค้าเห็นก็ happy นะครับรถไม่ได้เป็นอะไรมาถ้าให้ทำก็ทำแต่ถ้าให้ขัดแต้มสีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แน่นอนไมล์เพิ่งสี่ห้าหมื่นโลก็ยังเป็นยางคู่ตัวนะครับยางคู่ตัวแม็กสิบแปดนิ้วนะครับยางคู่ตัวแม็กสิบแปดนิ้วก็เป็นแม็กเดิมติดรถยาง Bridgestone เอาใช้งานได้อีกยาวๆใครที่ต้องการ รถ พี พี วี รุ่นขายดีพิมพ์นิยมนะครับ ดิสเบรกเนี่ยให้ดูดิสเบรกกัน ดิสสี่ล้อแล้วนะครับเพราะบางคนก็จะไปเคลเข้าใจว่าทำไม ทำไมปีสิบเจ็ดสบางคันขายอยู่แปดแสนกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็บางที่ผมบอกไปคือมันเป็นตัว ตัวใหม่ละฟังก์ชันตัวใหม่แล้วนะครับ ที่ เอาง่ายคือก่อนที่จะปรับเนี่ยแหละก่อนที่จะปรับโฉมมาแหละนะครับก่อนที่จะปรับโฉม ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันโลใครต้องการ สองจุดสี่ สวยๆ ไมล์น้อยๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ฟังก์ชันออปชันที่ให้มาก็ พอประมาณถือว่าไม่ได้ให้เยอะนะพูดถึงถ้าพูดถึงฟังก์ชันออปชันที่ทาง Toyota ให้มาก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งานมากกว่านะครับไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้ากิโล ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะครับหรือมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าเหมือนเดิม นะมีคันเดียวนะตอนนี้ที่เป็นฟังก์ชันนี้นะที่เป็นฟังก์ชันนี้นะครับนี่ก็มีมีการย้ายปุ่มพวกเอ่อ วี เอส วี เอส ซี E เข้าหมดเข้าหมดอ่ะปุ่มตัวนี้มันอยู่ตรงนี้แหละ นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะตัวนี้นะครับเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับนะเกียร์ธรรมดา Paddle Shift นะครับ เกียร์หก speed ไมล์ ห้าหมื่น โล สภาพฟังก์ชันภายในก็ หน้าจอ touch screen เจ็ด นิ้วนะครับมี Navigator แอร์ดิจิตอลนี่คือพื้นฐานที่ให้มาอยู่แล้วนะ cool box ก็มีนะครับเอาไว้แช่น้ำเย็นเย็นๆนะครับแล้วก็ ส่วนตัวนี่ชอบมากนะครับคือใครเป็นคนออกแบบผมไม่รู้นะแต่ว่าชื่นชมคนออกแบบมากนะครับการที่มีที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะ เครื่องดื่มเย็นตลอดเวลานะครับชากาแฟนะครับ ตรงช่องแอร์พอดีเลยนะครับถือว่ามีตู้เย็นส่วนตัวกับการเดินทางที่สุดยอดนะครับตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ สองจุดสี่ วี สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด หรือว่าปี หกสิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โล เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สภาพนี่การันตีให้ไม่ต้องเดินทางมาดูรถ นะครับ ถ้าให้เก็บงานให้ก็เก็บเก็บได้นะครับไอ้ผมไม่แต้มขัดสีให้แต่ถ้าให้พ่นเลยก็ได้เหมือนกันแต่ต้องคุยกันให้ชัดเจนก่อนในเงื่อนไขก่อนนะครับ ภายในตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือเจ้าของเดิมเขาไปติดตั้งพรมกระดุมเข้ารูปมาก็แถมไปเลยนะครับแถมให้ลูกค้าไปเลยก็เข้ากับสีรถพอดีนะครับเข้ากับภายในตัวรถพอดีเป็นพรมกระดุมเข้ารูปสีออกสีดำนะครับก็ตัดกับน้ำตาลดำซึ่งเป็นตัวภายในของ Fortuner สองจุดสี่ วี อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ก็จะเป็นสีน้ำตาลทองอันนี้เป็นโทนน้ำตาลดำ แล้วก็ประตูหลังไฟฟ้าสำหรับตัว V ก็ ให้มาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการทำงานของเขาปล่อยให้เขาทำงานอิสระนะครับคือก็มีระบบกันหนีบอยู่แล้วแหละนะครับมีระบบกันหนีบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางคนก็เปิดแบบใจร้อนฟ้าวรีบนะครับรีบเกินเกินไป ก็ บางทีมันค้างมันต้องไป reset ใหม่ ซึ่งก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาที่คนใช้ Fortuner เจอนะนะผมบอกเลยว่าทุกคันถ้าบางทีมีคือบางคนที่เขาก็ไม่รู้ไงครับบางทีบางที รีบเกินไปเงี้ยนะครับ ไปผลักไปดวนไปดันช่วยเขาเงี้ยคือบางทีถ้ามันค้าง มันก็ต้องไป reset บางที reset ไม่เป็นก็ จะหาว่ารถมันพังรถมันเสียจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่เจอในคนใช้ Fortuner ซะส่วนใหญ่ ที่ลูกค้าผมซื้อไปเนี่ยเจอผมก็เลยกำชับว่าบางทีปล่อยให้เขาทำงานแบบอิสระไปเลยนะครับเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอนก็เป็นเอกลักษณ์ signature ของ Fortuner มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วคันนี้นะครับก็มีตำหนินิดนึงก็มีอีกนะต้องบอกให้ชัดเจนรถมือสองนะครับก็นิดเดียวนะครับให้ให้เก็บงานให้ได้นะพ่นเก็บงานให้ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ อื่นๆโครงสร้างอื่นๆสวยเดิมปกติ คือไม่ต้องเก็บก็ขายได้แหละพูดง่ายๆแต่ต้องชัดเจนในเงื่อนไขชัดเจนในสภาพกับ Fortuner สองจุดสี่ วี สวยๆนะครับเนี่ยดิสสี่ล้อเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ดัมเบรกนะ นะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะต้องโชว์นิดนึงนะครับ บอกให้รู้บอกให้รู้ เพราะบางคนบางแล้วหลายคนจะสงสัยไงบางที่เอ้ย ทำไมราคามันแตกต่างจากตัวที่สอรีวิวเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีน่าจะไม่น่าจะมีใครขายถูกหรือขายแพงไปกว่านี้แหละถ้าเป็นฟังก์ชันตัวนี้ราคาเท่านี้ไม่เท่านี้ นะครับตอบโจทย์แน่นอน สองจุดสี่ วี สีขาวมุกสวยๆขับเคลื่อนสองล้อพิมพ์นิยมอีกหนึ่งคันนำมา confirm สภาพให้แล้วใครหาอยู่ช้าไม่ทันแน่นอน นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฝากติดตามอีกหนึ่งคลิปหนึ่งคันไลค์คอมเมนต์ subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับสำหรับช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับช่อง YouTube ที่จะรีวิวคอนเทนต์รถมือสองเพื่อขายคุณภาพดีรถมือสองคุณภาพราคายุติธรรมให้กับคุณทุกๆวันทุกๆสัปดาห์สอศักดาฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพก็แล้วกันนะครับสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ